สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวต้อมคือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางบ่าวต้อมกับน้องออมแอมนะครับไปย่างตลาดมาเลยไปพ้อลูกกบ บ้านเฮาก็เอิ้นฮวกแหละครับพี่น้องครับ ทางบ่าวต้อมก็เลยมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งนะครับที่เฮ็ดไว้ถ้าเลี้ยงกบ บ่าวต้อมก็เลยซื้อลูกฮวกมาครับมื้อนี้ครับ นี่ครับเบิ่งนำน้องออมแอมครับลูกฮวก นี่พี่น้อง ขีดละ 25 บาทนะครับ ทางบ่าวต้อมซื้อมา 100 ได้ 4 ขีดครับ มื้อนี้ทางบ่าวต้อมกับน้องแอมก็เลยว่าสิเอาไปปล่อยอยู่บ่อ บ่อที่ทางบ่าวต้อมเฮ็ดไว้นะครับ พี่น้องครับ คุณครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเลยครับกับน้องแอมครับ น้องแอมมื้อนี้สิเป็นคนปล่อยนะครับ สิเป็นคนปล่อยฮวกเองกับมือเลยว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวเฮาย่างนำก้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวน้องแอมสิเข้าไปปล่อยข้างในนะครับ มา เดี๋ยวให้พ่อถือไปให้ อันนี้อีหลา อีหลาเข้าไปนี่ลูกนี่
เอาเลย
ป้ายขาเขานี่เลย นี่ครับ น้องแอมกำลังจะเข้าไปในบ่อแล้วนะครับ นี่ ลาไปอยู่ที่พุ่นเลย เดี๋ยวพ่อเอาให้ นี่ครับ น้องแอมเข้าไปอยู่ในกลางบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องแอมกำลังจะทำการปล่อย อย่าฟ้าวปล่อยเด้อครับ เดี๋ยวให้ยางมาทางนี้ครับ นี่ครับ บ่อของบ่าวต้อมนะครับ กว้างใหญ่ดีนะครับ ประมาณ 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50 นะครับ ที่ทางบ่าวต้อมเฮ็ดไว้ถ้าเลี้ยงกบโดยเฉพาะครับ มื้อนี้มีโอกาสไปย่างตลาด ก็เลยซื้อลูกฮวกไปนำ เดี๋ยวน้องแอมจะปล่อยกบให้เบิ่งนะครับ นี่น้องแอมไปอยู่กลางหนองเลยนะครับ แอมกำลังจะปล่อยลูกกบแล้วครับ ปล่อยฮวกแล้วนะครับ นี่ ผมแอมทำการปล่อยเรียบร้อยนะครับ ปล่อยฮวกเต็มเลยครับ นี่ครับ ที่แรกว่าสิเอาแม่กบมาปล่อยให้มันไข่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจไปปล่อยอันฮวกอยู่ตลาด เห็นมันถืกก็เลยซื้อมาเลยดีกว่านะครับ แค่อันขีดละ 25 บาท นี่ครับ อยากเป็นขาแล้วครับ พี่น้องครับ อยากเป็นขาแล้ว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า 2 อาทิตย์ น่าจะกัดหางเจ้าของนะครับ น่าจะเป็นกบน้อย นี่ครับ กำลังบอนเลยนะครับ คันมันเป็นกบก็สิได้หลายตัวเติบนะครับ
พ่อกบตัวนั้นมันโตขึ้นแบบนอนหลาตายหรือเปล่านะ
นี่ครับ ผมแอมเพิ่นมาเลี้ยงเองเลยนะครับ เดี๋ยวอันกบใหญ่จังใดนะครับ พี่น้องครับ ทางบ่าวต้อมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งว่ากบเฮานี่พอป่นไปนะครับ มื้อนี้น้องแอมกะขอบคุณท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมแอมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเร็วๆ เอาก็ขอบคุณตัวเนาะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันตัว
อ๋อ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง
โอกาสหน้าจะได้กับพ้อกับน้องออมแอมใหม่ได้นะครับ มื้อนี้จะได้น้องออมแอมก็ขอตัวลานะครับ บ๊ายบายครับออมแอม
บาย